บอกว่าจะทําอย่างไรคะที่จะให้จิตใจไม่โกรธหรือไม่โมโหเจ้าคะ่ะอ๋อคนที่จะไม่โกรธไม่โมโหเลยเนี่ยด้วยใจเขาจริงๆเนี่ยจากการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายห้าช่องทางของกายเนี่ยต้องเป็นถึงอนาคามีบุคคลนะโยนดังนั้นโสดาบันสกาทาคามีสองอริบุคคลขั้นต้นเนี่ยก็ยังโกรธอยู่ ยังมีความพอใจไม่พอใจอยู่แต่มีวิธีแก้ได้ตามกว่านั้นล่ะโอ้โหยิ่งเยอะเลยมันจะมีพอใจไม่พอใจวันหนึ่งเนี่ยเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเวลาโยมฝึกหัดประพฤติปฏิบัติแล้วยังแก้ความโกรธไม่ได้ยังแก้ความพอใจไม่พอใจไม่ได้อย่าพึ่งไปท้อใจเพราะมันไม่ใช่ง่ายเหมือนกันเป็นสิ่งที่ต้องฝึกไปเรื่อยๆวิธีในการฝึกคือ การละความเพลินแล้วเอาจิตมาอยู่กับกายอย่าไปสนใจว่าอารมณ์นั้นมันจะเป็นเนื้อหาอะไรโกรธพ่อโกรธแม่โกรธเพื่อนโกรธพี่เกิดโกรธนายโกรธลูกน้องไม่ต้องสนใจมองให้เห็นว่ามันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะมีความดับไปเป็นธรรมดาทำแค่นี้แต่ยมทำซ้ำบ่อยๆเรื่อยๆนะทำซ้ำเรื่อย กูเจ,จ้าจะเปรียบเหมือนนายขมังธนูที่ยิงธนูใครเห็นอารมณ์เกิดดับนี่เรียกกูน,นั้นว่ายิงแม่นแต่ถ้าใครเห็นอารมณ์ทั้งหลายเนะี่ยว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานี่เรียกผูน,นั้นว่าพวกนี้ยิงไกลปัญญาไกลามากปัญญามองไปถึงแล้วว่าอารมณ์เหล่านี้ไม่ใช่ตัวเราของเราเป็นเพียงแต่าตาตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็จะหายไป พระเจ้าจึงอุปมาพวกนี้ว่าเหมือนคนที่ยิงธนูได้ไกลส่วนพวกยิงแม่นยิงโป๊ะเข้าเป้าฆ่าศึกตายเนี่ยคือเห็นเกิดกระดับอ่าพวกนี้ยิงแม่นนั้นโยมทําแค่นี้ทําไปได้เรื่อยๆทําซ้ําๆวันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่าเนี่ยความโกรธโยมจะค่อยๆจางคลายจางคลายไปทีเล็กทีละน,น,น้อยพระศาสดาเปลียบเหมือนช่างไม้เวลาเขาจับเครื่องมือช่างไม้เขาจับที่ด้ามเครื่องมือก็เนี่ย เขาก็ไม่สามารถรู้ว่าด้ามเครื่องมือของเขาเนี่ยวันนี้สึกไปเท่านี้วันน้้นสึกไปเท่านี้เท่านี้แต่รู้แต่ว่ามันสึกไปสึกไปเท่านั้นเหมือนกันขณะที่เราเพียรปฏิบัติภาวนาอยู่เราไม่สามารถรู้เลยว่ากิเลสวันนี้เราสึกไป2มิลิเมตรสมิลิเมตรอย่างเนี้วัดไม่ได้แต่เราจะรู้ว่ามันค่อยๆสึกไปสึกไปเรื่อยๆผ่านไป5ปีสิ 10, ปีอารมณ์ที่เคยโกรธอะโอ้เรื่องเล็กละอารมณ์นี้